ครับผมสวัสดีครับ วันนี้บ่าวโช้ยจะพาเข้าครัวเนาะ พาเข้าครัว วันนี้จะพามาหมกปลาขาวเนาะ หมกปลาซิวปลาขาวตัวใหญ่เนาะตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ ปลาก็หามๆเนาะปลา พอดีมกหม้อเนาะ มกหม้อ ว่าการมกหม้อเครื่องปรุงจะมีอะไรเนาะ ก็จะมีตะไคร้ มีตะไคร้แล้วก็ผัก แมงลักเนาะหรือผักกุตู แล้วก็ต้นหอมต้นหอมเนาะแล้วก็มีพริกเนาะมี ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็กรอบด้วย แห้งๆ วันนี้เราจะมาหมกใส่หม้อดินเนาะ หมกใส่หม้อดินเนาะกำลังตั้งเตาไฟกำลังร้อนอยู่เนาะ ต่อมาเราก็มาดูวิธีการเนาะการปรุง ปรุงก็จะมีอะไรมั่งเนาะ ติดตามรับชมได้แล้วนะครับ เครื่องปรุงเราก็จะมีพริกเนาะ ใส่พริกลงไป แล้วก็มาโขลกพริกกันเนาะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง สูตรก็ไม่ตายตัวเนาะ เราก็ใส่พริกประมาณ ห้าหก เม็ด แล้วก็โขลกโขลก ตามลงไปพี่น้อง น้ำอันนี้เขาจะ เนาะ แล้วก็ใช้ตะไคร้นะ ตะไคร้ซอยลงไป วิธีการหมกหม้อแบบ บ้านนอกเขาอะไรเนาะ แบบบ้านๆทำอาหารการกินแบบบ้านๆไม่ต้องซอยให้ละเอียดเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้เยอะๆจะได้หอม ประมาณนี้ละ เราก็มาโขลก ตำให้ละเอียดเนาะ แล้วก็จะใส่ รากผักชีเนาะใส่รากผักชีลงไป ส่วนใบมันก็เก็บไว้ แล้วเราก็โขลกโขลก แล้วก็จะมาใส่ ข้าวเบื่อเนาะ ใส่ข้าวเบื่อลงไปประมาณกำหนึ่งนี่ละ เนี่ยใส่ลงไป ทำไมถึงใส่ข้าวเบื่อก็คือ มันจะได้เข้มข้นนะ มันจะ ไอ เหมือนถ้าเราไม่มีข้าวเบื่อเนาะเอาก็ใส่แป้งก็ได้เนาะ ใส่แป้งแต่ทางภาคอีสานเขาจะใส่ข้าวเบื่อ การหมกปลาขาวปลาซิวนี่แหละเนาะปลาซิวน้อย ปลาขาวน้อย แล้วก็โขกโขกตำให้ละเอียด แต่ว่าส่วนหม้อเนาะหม้อดินเราก็ตั้งเตาไว้แล้วก็เติมน้ำใส่เนาะ ให้มันเดือด นี่แหละเนาะ การทำกับข้าวแบบคนอีสาน โอเคเนาะ แล้วเราก็ เตรียมปลา เตรียมปลามาเนาะ นี่เราก็ไม่ไม่ต้องใส่หมดเนาะเราก็ตักเอาก็ได้นะ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ เราก็ ใช้ช้อนตัก เห็นไหมพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ซ้อนตักเลยตัก ออกจากครก นี่ละลงไป แล้วเราก็ซอย ซอยผักหอม ก็คือต้นหอมเฮา แล้วก็ซอยลงไปนะ ไม่ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆเนาะทำพอนี่แหละพอประมาณ เครื่องปรุง เครื่องปรุงเราก็ต้องใส่รสดีเนาะ ใส่รสดีลงไป ก็เกลือ แล้วก็ผงนัวนะ ขาดไม่ได้ก็คือผงนัว แล้วก็ ใบมะกรูด แล้วก็ฉีกฉีกฉีกใบมะกรูดลงไป เครื่องปรุงก็ ประมาณนี้นะ ฉีกลงไป แล้วก็เติม เติมใบแมงลักเนาะ เติมใบแมงลักลงไป ถ้าเราตอนตำเนาะเราเราไม่ได้ใส่พริกเยอะใส่สี่ห้าเม็ดแล้วก็ใส่ใส่พริกลงไป ใส่พริกสดลงไป เพราะว่าบางทีเราก็ชอบกัดกินเนาะลูกโดด แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำปลาแค่นี้ละ แล้วก็น้ำปลาร้านัวสักหน่อย อันนี้มือล้างมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตใช้มือนะ ใช้มือคลุกเคล้าเลย ก็จะประมาณนี้ละนี่ล่ะ หมกปลาซิวปลาขาว หมกหม้อเนาะโอเค ทีนี้เราก็เอาไปใส่หม้อ พอเราคลุกได้ที่แล้วเนาะเราก็มาเตรียม เตรียมใส่หม้อเลยเนาะมาอบ แบบหมกหม้อหม้อดินเนาะ แต่ว่าไอ้คนโบราณเขาก็จะชอบอบใส่หม้อดินเนาะ เพราะว่ากลิ่นแล้วก็รสชาติเขาจะหอมกลมกล่อม แบบรสชาติแบบดั้งเดิมเนาะสมัยโบราณโบราณ อันนี้เราก็เราก็เติมน้ำใส่ประมาณไอประมาณครึ่งแก้วเนาะ แล้วเราก็ตักไอเนื้อปลา เนื้อปลาเนาะตักลงไอหม้อเลย ใส่ลงไป แล้วก็ตัก แล้วก็ใส่ลงไป อบใส่หม้อดินเนาะ นี่ล่ะ นี่แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปจนเต็มหม้อ นี่ล่ะน้ำนัวเขาเนาะน้ำนัวเขาก็ต้องใส่ลงไป ส่วนตะไคร้ส่วนอะไรก็ตักลงไปให้หมด นี่ละประมาณนี้ โอเค เขาจะมีน้ำเนาะ มีน้ำตรงนี้ด้วยด้วย และต่อมาเราก็ต้องปิดฝา ปิดฝาให้มิดชิด ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูไฟเขาแรงไหม อ๋อ ไฟเขากำลังแดงขึ้นเนาะ กำลังร้อน รอประมาณ ไม่ถึงสามสิบนาทีเนาะ ประมาณนี้แหละ ก็จะสุกแล้ว ถ้าโดนเติบแล้วเนาะ เราก็มาเบิ่งไฟ เบิ่งไฟเขาเป็นจังใดเนาะ โอ้ย ควันออกตวดๆเลยเนาะ เปิดฝาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด หอมหอมพี่น้อง แต่ว่ากะเนาะ อบไปจนกว่าเสียนั่นเนาะ จนน้ำมันแห้งพุ่นละเนาะ หมกหม้อเนาะพี่น้อง หมกหม้อดิน ปลาขาวปลาซิวใหญ่เนาะ ปลาซิวน้อย ประมาณนี้ล่ะ หมกหม้อ อบจนน้ำมันแห้งพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ปิดฝาไว้บัดนี้นะ รอสักแป๊บหนึ่งเนาะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามารับชมและไอ้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจบ่าวโช้ย channel ในเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศกับฝนตกเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องอันรับชมต่อไปอีกเนาะ อ่า เปิดฝาเบิ่งเนาะ โอ้ เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว สุกแล้วบัดนี้นะ ตักใส่หม้อ เอ้ย ตักใส่ไอ้จานเนาะบัดนี้เนาะ เออ โอ้ อืม พี่น้อง มาคักแท้พี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่า อืม คักปานหยังบัดนี้ เออ แซ่บปานหยังพี่น้อง ปงหม้อกันเด้อ เออ อ่า สวัสดีครับ สุกแล้วพี่น้อง หมกปลาซิวปลาขาวปลาซิว มากินได้บัดนี้พี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องกัน ก็สิมีไอ้นี่เนาะ มีอันผัดแตง แล้วก็หมกปลาซิวเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมาบายนำกัน โอ้ อืม ผัดแตงกวา แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้โห ปลาซิวปลาขาว อืม กับลูกโดด ขออนุญาตกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อืม หมกหม้อ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เมนูนี้เนาะ ตั้งแต่อยู่บ้านนอกเนาะ ปลาซิวหมกหม้อดิน อืม ผัดแตงกวาใส่ไข่ อืม ฝนพี่น้องเอ้ยฝนตก ถ่ายคลิปเดี๋ยวฟ้าฮ้องหึมๆอยู่เนาะ ย่านก็ย่านพี่น้องเฮ็ดจังใดล่ะ อืม บางครั้งบางนั่นก็ท้ออยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดล่ะเนาะ แล่นมาเครื่องทางแล้วก็สิคัดสิถอยก็ เป็นจังใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันไอ้คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ